ในฐานะคนทำงานคุณแน่ใจได้อย่างไรว่าการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่คุณทำอยู่นั้นไม่ผิดต่อกฎหมาย เพราะตอนนี้ PDPA หรือ Personal Data Protection Act กำลังจะเข้ามามีผลบังคับใช้ และแน่นอนว่าก็กระทบกับการทำงานและชีวิตประจำวันของเราเต็มๆเลยละครับ คราวนี้เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถทำอย่างไรให้ถูกต้องตามกฎหมายได้บ้างครับ PDPA มีวัตถุประสงค์ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล จากการถูกนำข้อมูลส่วนบุคคลไปใช้ในเชิงแสวงหาประโยชน์ และการเก็บรวบรวมประมวลผล โดยปราศจากความยินยอม ซึ่งทำให้การกระทำเหล่านี้ผิดกฎหมาย แต่ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยคืออะไรกันล่ะครับ ข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับคุณ ซึ่งสามารถระบุตัวบุคคลคนนั้นได้ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เช่น ชื่อ นามสกุล เลขประจำตัวประชาชน เลขที่กรมธรรม์ อายุ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ รหัสพนักงาน หรือแม้แต่ชื่อตำแหน่งงานและแผนก แต่ไม่รวมถึงข้อมูลของผู้ตายนะครับ พูดง่ายๆก็คือหากข้อมูลเหล่านี้แม้ไม่ต้องเอ่ยชื่อ แต่สามารถเดาได้ว่าเป็นใคร ก็นับว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลแล้วล่ะครับ เช่นถ้าผมพูดว่าพนักงานผู้หญิงสวยๆท่านหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่ฝ่ายกฎหมายของ Aware
ก็จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ นอกจากชมพูนี่แหละค่ะ แต่คำถามสำคัญนะคะก็คือเราจะเจอข้อมูลส่วนบุคคลนั้นได้ที่ไหน และเราจะเผลอใช้ข้อมูลส่วนบุคคลอย่างผิดกฎหมายอย่างไร ก็ต้องมาดูกันนะคะ อย่างเช่น การแอบนำรหัสพนักงานซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงาน แอบมาสืบหาข้อมูล การกระทำนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผิดกฎหมายเหมือนกันนะคะ แม้แต่การแอบจด แอบแคป แอบถ่ายข้อมูลลับๆบางอย่าง เช่น แคปแชทไลน์ที่เกี่ยวกับความเห็นทางการเมือง ความเชื่อ พฤติกรรมทางเพศ ศาสนา หรือข้อมูลสุขภาพบางอย่าง คุณอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ แต่รู้ไว้เลยนะคะ สิ่งเหล่านี้ผิดกฎหมายและมีโทษ เนื่องจากข้อมูลส่วนบุคคลบางอย่าง เป็นข้อมูลที่อ่อนไหว หรือ sensitive information ซึ่งกฎหมายกำหนดหลักเกณฑ์พิเศษในการเก็บเอาไว้ แต่ตอนนี้เรามาดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าการจะใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านี้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และไม่เป็นการละเมิดต่อกฎหมายต้องทำอย่างไรบ้าง คนที่มีส่วนร่วมในการเก็บข้อมูล รวม ใช้หรือเปิดเผยนั้น ต้องทำในฐานะบริษัทเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เป็นการส่วนตัวนะคะ ไม่ถ่ายเอกสารเก็บไว้ หรือถ่ายรูปเก็บไว้ แต่จะต้องเก็บเข้าระบบบริษัทโดยตรง หากคิดว่าแอบเก็บนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร ก็เท่ากับว่าเรากำลังละเมิดกฎหมายอยู่นะคะ แน่นอนว่าอาจจะต้องรับโทษเป็นการส่วนตัวด้วยค่ะ ซึ่งหัวใจของกฎหมายนี้ก็คือความยินยอมนะคะ แต่เงื่อนไขของความยินยอมนั้น คือการทำตามขอบเขตของความยินยอมที่ได้รับ อาทิเช่น หากได้รับความยินยอมเพื่อการเก็บก็ต้องเก็บข้อมูลส่วนบุคคลเท่านั้น ไม่สามารถนำข้อมูลไปทำอย่างอื่นได้ ดังนั้นหากเจ้าของข้อมูลยินยอมแล้วก็ถือว่าเรานำข้อมูลส่วนบุคคลไปเก็บได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะ แต่ว่าความยินยอมนี้จะต้องทำยังไงล่ะ ถึงจะถูกต้อง ความยินยอมตามที่กฎหมายกำหนดไว้ เป็นการให้ความยินยอมโดยผ่านทางการเซ็นลงในสัญญา ซึ่งสัญญามีสองรูปแบบก็คือสัญญาแบบเขียนและสัญญาแบบอิเล็กทรอนิกส์ แม้กระทั่งคำพูดของเจ้าของข้อมูลก็ถือว่าเป็นรูปแบบการให้ความยินยอมอย่างหนึ่งที่กฎหมายยอมรับเหมือนกันนะคะ
แต่เราสามารถเปลี่ยนใจได้นะครับ เมื่อความยินยอมเหล่านั้นเปลี่ยนใจแล้ว เราก็สามารถยกเลิกได้ในหลายรูปแบบ อาทิเช่น หนังสือ สัญญา วาจา หรือโทรศัพท์ ดังนั้นแล้วเมื่อมีใครสักคนให้ความยินยอมแก่เรามา และเขาเปลี่ยนใจไปแล้ว เราก็จะไม่ได้ต้องหยุดเปิดเผย ใช้หรือรวบรวมข้อมูลนั้นในทันที แต่บางทีการหยุดใช้ข้อมูลเหล่านั้นก็คงยังไม่เพียงพอ เพราะการทำให้ข้อมูลนั้นหายไป และการทำให้เป็นข้อมูลนิรนาม ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่ทำให้มันถูกกฎหมายได้ครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าความยินยอมนั้นจะต้องขอเสมอไป เพราะมีข้อยกเว้นของการเก็บใช้ประมวลผล เผยแพร่ข้อมูล อาทิเช่นในกรณีการดำเนินการทางกฎหมาย การสาธารณสุข ช่วยชีวิต หรือประโยชน์สาธารณะนั้น ข้อมูลเหล่านี้ก็อาจจะไม่ต้องขอความยินยอมในการใช้ข้อมูลก็ได้ หน้าที่ของพนักงาน Aware ไม่ใช่แค่การขอความยินยอม แต่ทุกคนต้องทราบและปฏิบัติตามหน้าที่ตามกฎหมายฉบับนี้อย่างเคร่งครัด แน่นอนว่าฝ่าย เอช อาร์ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกๆคน ก็จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าอะไรควรทำและอะไรไม่ควรทำเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิดกฎหมาย ดังนั้นแล้วเรามาดูกันดีกว่าครับว่าหน้าที่ของพนักงานทุกๆคนมีอะไรกันบ้าง ตามกฎหมายหน้าที่ของ Aware และผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับข้อมูล นั้นต้องขอความยินยอมจากผู้สมัครงานหรือลูกค้าก่อน จัดให้มีการเข้าถึงข้อมูลในวงจำกัด ใช้เท่าที่แจ้งไว้กับเจ้าของข้อมูล ป้องกันการเข้าถึงข้อมูลโดยบุคคลที่ไม่ได้รับอนุญาต วิธีการส่งข้อมูลก็ควรเป็นไปด้วยความปลอดภัย เช่น ต้องมีการเข้ารหัสและเก็บอย่างระมัดระวัง หากเกิดกรณีข้อมูลรั่วไหลโดยไม่ตั้งใจ ต้องรีบแจ้งเจ้าของข้อมูลภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อป้องกันข้อมูลรั่วไหล ป้องกันข้อมูลสูญหาย และลดความเสียหายทางกฎหมายที่จะเกิดขึ้นต่อเจ้าของข้อมูล เราก็ต้องมีการแจ้งเหตุละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลไปยังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อการคุ้มครองข้อมูลอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อเกิดข้อมูลรั่วไหลหรือมีเหตุละเมิดด้วยนะครับ ชนิดของข้อมูลนั้นก็สำคัญ ข้อมูลบางอย่างที่เป็นข้อมูลอ่อนไหว ต้องการความยินยอมในการเก็บข้อมูลเป็นกรณีพิเศษ เช่น ข้อมูลเกี่ยวกับเชื้อชาติ เผ่าพันธุ์ ความคิดเห็นทางการเมือง ลัทธิ ศาสนา พฤติกรรมทางเพศ ความพิการ ข้อมูลสุขภาพ ประวัติอาชญากรรม ข้อมูลสหภาพแรงงาน ข้อมูลพันธุกรรม และข้อมูลชีวภาพ เป็นต้น ซึ่งกฎหมายกำหนดให้เจ้าของข้อมูลต้องแสดงความยินยอมอย่างชัดแจ้ง เพื่อที่จะทำให้การเก็บข้อมูลเหล่านั้นทำได้ถูกต้องตามกฎหมาย สิทธิของเจ้าของข้อมูลก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ อย่างในกรณีที่เป็นข้อมูลของผู้เยาว์หรือเป็นข้อมูลของลูก กฎหมายกำหนดไว้ว่าเราต้องขอความยินยอมจากผู้ใช้อำนาจปกครองหรือพ่อแม่นั่นเอง แต่หากเป็นกรณีของบุคคลไร้ความสามารถ หรือผู้เสมือนไร้ความสามารถ กฎหมายก็กำหนดไว้ว่าเราต้องขอความยินยอมจากผู้พิทักษ์หรือผู้อนุบาล ดังนั้นแล้วบุคคลเหล่านี้ก็ย่อมมีสิทธิในการขอทำลายข้อมูลเหล่านั้นเช่นเดียวกัน
ดังนั้นเราควรรู้ว่าสิทธิของเจ้าของข้อมูลมีสิทธิจะทำอะไรได้บ้าง และหากมีการละเมิด ผู้ที่ละเมิดจะมีความรับผิดเป็นการส่วนตัวอย่างไร โดยโทษจะแบ่งเป็นสามประเภทนะคะ คือโทษทางแพ่ง ทางอาญา และโทษทางปกครองค่ะ โทษในทางแพ่งต้องมีการจ่ายค่าเสียหายให้กับเจ้าของข้อมูลตามความเป็นจริง แต่ไม่เกินสองเท่าของค่าสินไหมทดแทน โทษในทางอาญา มีการจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โทษในทางปกครอง ซึ่งมีการปรับไม่เกินห้าล้านบาท ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะว่าการทำงานกับข้อมูลส่วนบุคคลมีความสำคัญอย่างไร และโทษน่ากลัวขนาดไหน
ดังนั้นแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจกับมัน เพื่อที่จะได้ทำงานอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และถ้าหากว่าตั้งใจฟังปุณกับพี่ชมตั้งแต่ต้นจนจบ รับรองว่าทำข้อสอบได้ทุกข้ออย่างแน่นอนครับ
น้องปูนอย่าใบ้เสียงดังไปสิคะลูกข้อสอบ
ขอโทษครับพี่ชม งั้นเดี๋ยวเรารีบไปออกข้อสอบกันดีกว่าครับ
ไปค่ะ ออกข้อสอบค่ะน้องปูน